หายากใช่ไหมครับน้องทีนี้น้องเนี่ยมีจิตใจมีน้ำใจที่ดี น้องก็เลยซื้อของขวัญไปฝากเลยกับข้าวกับน้ำกับปลาเนี่ยน้องไปให้เขาคนดีเขาจะเห็นค่าของน้องนั่นคือวัดกันด้วยตรงนี้เลยนะ คนดีเขาจะรู้ค่าของน้องนะครับ หรือคนมีศีลกว่าเราแต่พี่หมอน้อยจะเล่าให้น้องฟังนะคนมีศีลกว่าเราเป็นเช่นไร แค่ทำดีกับเขาพูดดีเขาก็รู้แล้วว่าน้องอ่ะเป็นคนดี น้องฟังให้ดีนะน้องยังไม่ต้องทำอะไรเลยด้วยซ้ำ คนที่มีศีลน้องฟังให้ดีนะครับ คนที่มีศีลเนี่ยอย่างเช่นน้องตุ๊กตาไปยกมือไหว้เขานะครับ สวัสดีค่ะอย่างนี้ใช่ไหมเขาจะดูมารยาทของเรา คนดีผู้ดีเขาดูคนเป็น นะครับตรงนี้ นี่ขนาดเราไม่ต้องทำอะไรเลยนะคนดีเขารู้ คนดีอ่ะเขาดูไม่ยากหรอกน้องพี่หมอน้อยจะเล่าให้เราฟัง คนดีนะพี่จะบอกให้การดูคนดีคนดีจะมีมารยาทนะเมื่อน้องพูดดีเขาก็จะพูดดีกับน้อง บางครั้งเนี่ยนะน้องพูดดีแต่คนที่ไม่มีศีลหรือว่ามีศีลน้อย เขาจะไม่ถูกตาถูกใจเลยเขาไม่ชอบน้องเลยนั่นแหละ เลือกคนไม่ดีถ้าคนไม่ดีถ้าเขาเป็นอยู่เรื่อยๆเมื่อน้องทักอยู่เรื่อยๆแต่น้องไม่เคยว่าเขาเลยใช่ไหมน้องกลับพูดดีเขาตลอด แต่เขาคิดแทนน้องไงเขาไม่ชอบหน้าน้องใช่ไหม กี่ทีเขาก็ไม่เคยชอบน้องน้องก็พูดดีเขามาเสมอนั่นแหละคนไม่ดี ถ้าเขาทำขึ้นเรื่อยๆกลายเป็นชั่วเลยน้อง พี่หมอน้อยเลยมาเล่าให้ฟัง แต่คนนั้นจะเป็นเช่นไร เราไม่สามารถถึงเขาไม่ดีเราก็ไม่สามารถจะไปว่าเขาไม่ดีนะ เราว่าไม่ได้เลยเพราะมนุษย์เนี่ยมันเครียดโกรธ ใช่ไหมครับ ถึงเขาจะงอนใส่เราหรือจะจองหองหรือเย่อหยิ่งใส่เรา เรารู้แล้วว่าเราพูดดีแล้วแต่เขาก็ยังจองหองใส่เราหยิ่งใส่เราน้องตุ๊กตาจงห่างเขาซะ คนบุคคลนั้นเขาไม่มีศีลธรรมเขาไม่รู้ว่าน้องตุ๊กตาดีหรอกครับ นี่พี่หมอน้อยเอาให้น้องตุ๊กตารู้นะ รู้เขารู้เรารู้คิดรู้นึกนะเมื่อเขาเป็นอย่างนี้น้องตุ๊กตาก็ไม่ต้องไปทักน้องห่างเขาเลยครับ คนดีเขาจะมองน้องออกนะ ใช่ไหมครับตรงนี้ กับความรักก็เช่นกันค่ะใช่ครับ อย่างพี่จะเล่าให้น้องฟังนะ อย่างแฟนพี่เนี่ย ถามว่าเขาดีไหมบ่อนดีเขาก็เยอะบ่อนไม่ดีเขาก็เยอะ นะ รู้ไหมน้องบ่อนดีเนี่ยไม่ได้ทำให้โกรธกันหรือทะเลาะกันนะ เดี๋ยวพี่จะเล่าให้น้องฟังเรื่องนึงเพราะคืนนั้นมันก็ดึกเนาะพี่หมอน้อยยังไม่ได้เล่าหมดหรอกจริงๆมันอยู่ในตัวพี่หมอน้อยเยอะมากเลยในใจ พี่หมอน้อยมาเล่าให้น้องฟัง คือ บ่อนดีอ่ะมันดีนะคนอ่ะ บ่อนไม่ดีบ่อนไม่รู้ภาษามีนะ บางคนยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะน้องพี่หมอน้อยบอกให้น้องรู้นะ น้องสังเกตไหมบางทีน้องอ่ะ มีที่บ้านมีที่จอดรถแต่บางคนจอดรถขวางหน้าบ้านน้อง น้องไปบอกเขาดีๆเขากลับเครียดโกรธ บอด จอดชั่วครั้งชั่วครู่ชั่วยามได้ใช่ไหมครับน้องแต่บางครั้งบางคนนะจอดเป็นวันเป็นเดือนเลย น้องรู้ไหมเนี่ยเขาเรียกคนไม่รู้ภาษานั่นน่ะ บ้านพี่หมอน้อยก็เจอพี่หมอน้อยเนี่ยเอาไว้ถอยรถ Honda Civic ออกใช่ไหมครับ เนาะตรงบ้านเช่าของพี่หมอน้อยพอจะออกทีนึงพี่หมอน้อยต้องไปเอามอเตอร์ไซค์ออกน้องรู้ไหม3 คัน 4 คันน่ะ พอเราพูดเขาก็โกรธนั่นแหละเขาไม่รู้ตัวเลยน้องรู้ไหม เขาเช่าบ้านอยู่ใช่ไหมเขาต้องการออกสะดวกในบ้านเช่าเขาอะ แต่เขาเอามาขวางไว้บ้านพี่นี่เขาเรียกคนไม่รู้นะ เขาเรียกว่าคนไม่รู้ภาษาไงน้อง นี่พี่หมอน้อยยังเล่าให้ฟังแต่พี่หมอน้อยจะไปเหมาหมดทุกคนไม่ได้นะคนที่เช่าบ้านคนไม่เหมือนกัน นะครับ แต่วันหนึ่ง คนที่รู้ภาษาคือรู้จากตัวเองเดือดร้อนนะเช่นว่าวันนี้เราอยู่คับแคบวันนี้เรายังมีไม่พอเนาะ เราต้องสร้างเนื้อสร้างตัว ใช่ไหมครับสร้างเนื้อสร้างตัวขยับขยายเนาะเราเช่าบ้านเราอยู่แบบนี้มันไม่เหมาะสมเนาะเราก็ต้องสร้างบ้านใช่ไหมครับสร้างบ้านทำให้มันพอไม่เดือดร้อนคนอื่นคนดีจะไม่ทำให้คนเดือดร้อนนะครับน้องตุ๊กตา ประมาณนั้น หากพี่หมอน้อยจะเล่าให้น้องฟังนะฮะ อย่างถ้าเพื่อนๆเข้ามาดูเดี๋ยวก็ค่อยกลับมาคุยใหม่ได้แต่ตอนนี้ยังไม่มีใครพี่ก็คุยให้น้องฟังได้ กว่าพี่หมอน้อยจะมาถึงวันนี้นะฮะน้องตุ๊กตากว่าพี่หมอน้อยจะประสบความสำเร็จพี่หมอน้อยก็เคยลำบากมา หากพี่หมอน้อยยังไม่ประสบความสำเร็จพี่หมอน้อยจะไม่ขึ้นมาไลฟ์เป็นอันขาด ถ้าพี่หมอน้อยต้องทุ่มเทให้ตัวเองก่อน นะครับ อันนี้คือพี่หมอน้อยกว่าจะขึ้นมาไลฟ์สิ่งที่พี่หมอน้อยเล่าให้น้องฟังเป็นเรื่องจริงพี่หมอน้อยประสบความสำเร็จ แทบทุกอย่างนะพี่หมอน้อยไม่ได้คนคุยพูดเรื่องจริง พี่หมอน้อยเนี่ยคือก็เคยเล่าให้น้องฟังนะส่ง น้องก็คือลูกชายพี่ จบปริญญาตรีใช่ไหม2 เดือนก็สอบติดข้าราชการครูพี่ก็ดูดวงให้เขาหลังจากนั้นเขาก็เรียนต่อ อีก2 ปี ก็จบปริญญาโทนะฮะพอน้องเขาต้องการไต่เต้าเป็นรองแล้วก็เป็นผอ. ตัวชีวิตพี่เองเนี่ยพี่ประสบความสำเร็จก่อนลูก นะฮะ พี่ก็ชี้ทางให้ลูก เอาง่ายๆเลยน้องตุ๊กตาหากพี่หมอน้อยไม่ดีพี่เลี้ยงลูกมาเป็นครูไม่ได้ ถ้าพี่ปัญญาแบบไม่ดีนะลูกพี่ ไม่ได้มาถึงวันนี้หรอก พี่ต้องสอนทุกอย่าง นะ เริ่มทุกอย่างเลยเอาย่อๆเลยนะ บางครั้งลูกพี่ไม่ได้อยากไปโรงเรียนนะ เพราะอะไรรู้ไหม ตอนเขาอยู่ม.1 เขาบอกว่าเขาเรียนภาษาอังกฤษไม่ทันเพื่อน รู้ไหมนะพี่ก็ทิ้งภาษาอังกฤษมาตั้งนานพี่ต้องกลับไปเรียนใหม่เริ่มใหม่ไปกับลูกเลยนะสอนลูก ไม่นานสอนเรื่องโครงสร้างประโยคสุดท้ายลูกก็รู้เรื่องสุดท้ายลูกพี่ก็ไปเรียนทันเขา ทีนี้พี่ก็เลยให้เขาศึกษา นะครับให้เขาศึกษาต่อไปเรื่อยๆเพราะว่าพ่อก็ไม่ได้มีเวลามากเนาะพ่อก็ต้องรับแขกดูดวงด้วยแต่ก็ไม่ได้ปล่อยลูกชาย นะครับก็สอนให้เขาจนทุกวันนี้เขาก็บินได้นะจนแบบเขามีนิสัยค่อนข้างเหมือนพี่เขาเป็นคนรอบคอบเงี้ย คือยืนเดินนั่งนอนก็จะคิดก่อน น้องรู้ไหมครับบางคนยังไม่รู้เลยนะโลกมนุษย์เนี่ย จะเดินจะเหินน่ะส่งเดชไม่ได้เลยนะมันมีตะเข็บ มีตะขาบมีงู วันนี้ถ้าพี่หมอน้อยเดี๋ยวเล่าให้น้องตุ๊กตาฟังนะถ้าพี่หมอน้อยไม่ระวังพี่ถูกงูกัดหน้าเลยนะ หลังบ้านพี่เนี่ย มันจะปลูกต้นมะม่วงใช่ไหม ต้นมะม่วงแล้วก็ ต้นมะนาว น้องรู้ไหมตัวมันเขียวๆอ่ะมันอยู่บนกิ่งไม้ เผลอแป๊บเดียวมันจะกัดพี่หมอน้อยแล้วนะบังเอิญพี่เห็นมันก่อนมันยื่นหน้ามาไอ้งูเขียวอ่ะ ถ้ายื่นมานี่น้องสายมันถูกมันกัดหน้าพี่หมอน้อยแน่นอน นั่นแหละเขาไม่ให้เราเนี่ยส่งเดชนะครับ เขาให้เราเนี่ยจะเดินจะเหินดูให้ดีนะครับ คุณหมอดีมากค่ะน่าจะเป็นทั้งพ่อทั้งเพื่อนให้ลูกค่ะ ครับคือ กลางคืนเนี่ยนะพี่หมอน้อยตอนที่ลูกเนี่ย ทำการบ้านเสร็จเขาเล่นคอมใช่ไหม บ้านพี่คอมเสียไป2 เครื่องนะกว่าเขาจะจบปริญญาโทนะสุดท้ายเดี๋ยวนี้เป็นโน้ตบุ๊กนะ ทีนี้ ก่อนจะนอนเนี่ยกว่าลูกจะเสร็จจะ5 ทุ่ม 6 ทุ่มนะ สมัยก่อนนะพี่ต้องตื่นทำน้ำยานะฮะตื่นทำน้ำยาตั้งแต่ตอน5 ทุ่มนะ คือมาอุ่นเขาเรียกว่าตุ๋นเนี่ยพอพี่มัดน้ำยาเสร็จตี 1เนี่ยพี่ก็จะขึ้นไปนอนคุยกับลูกนะ นอนคุยจนตี 2นะคุยอีกชั่วโมงครึ่งหรือชั่วโมงนึงแล้วปล่อยให้ลูกนอน